อ้วนมาก น้ำหนักมันเยอะมาก มันวิ่งไม่ไหว ช่วงที่เราเดินลดน้ำหนักในสวนสาธารณะก็มีมีสายตาที่ขบขันของผู้คนมองเรา แต่ผมเปลี่ยนเอาตรงนั้นเป็นแรงพลังผลักดันให้ผมทำให้สำเร็จให้ได้ครับ ผมชื่อประสงค์เต็มภาคครับ ชื่อเล่นชื่อเกดอายุ สี่สิบสอง ปีครับ ผมมีน้ำหนักตัวมาก น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัม สามารถลดลงเหลือ เจ็ดสิบ กิโลกรัม ภายในระยะเวลาประมาณ เจ็ด เดือน ก็เริ่มจากการเดินครับ เดิน เดินให้ได้ระยะมากที่สุด เดินจน ยี่สิบ กิโล เดินได้วันละ ยี่สิบ กิโลครับ กรุงโรมมันไม่ได้สร้างภายในวันเดียวครับ เราก็ไม่ได้อ้วนภายในวันเดียว หรือปีหนึ่ง มันสะสมมา ยี่สิบ ปี แต่การลดน่ะมันก็ต้องค่อยๆลงครับ มันต้องใช้ความอดทน มันเป็นผลตอบแทนจาก จากความตั้งใจจริงของเรา ความอดทนและความมีวินัยครับ คุณพ่อป่วย เขาไม่สามารถเดินได้ ก็มาจากโรคเบาหวาน ซึ่งเขาไม่ได้ควบคุมน้ำหนัก ถ้าเกิดเราในอนาคตเรามีครอบครัว เราก็ไม่อยากให้คนที่เรารักต้องมาดูแลเราแบบนี้ ตอนแรกผมไม่ได้อยากโพสต์นะครับ เพราะเหมือนกับว่าไม่อยากจะไม่อยากจะดัง แต่ว่ามีเพื่อนเขาแนะนำว่าควรจะโพสต์ลงไปบ้าง เป็นแรงใจให้คนอื่น เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ไม่งั้นเราก็จะเก็บเรื่องของเราไว้คนเดียว ภูมิใจคนเดียว เราจะมาวิ่งทำไมให้มันเยอะ ให้มันเหนื่อย ให้มันท้อแท้ แต่ว่าเราไม่ได้แข่งกับใครเลย เราสู้กับจิตใจ ถ้าเรายอมแพ้ เราหมดกำลังใจ แล้วเราจะก้าวต่อไปได้ยังไงครับ วิ่งมาแค่ สี่ ปีครับ ก็วิ่งมา สามสิบห้า มาราธอน ดีที่สุดก็ สามชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาทีครับ ตอนแรกๆคือวิ่งเพื่อลดน้ำหนัก แต่ตอนหลังมาเนี่ยคือวิ่งเพื่อสุขภาพและมิตรภาพที่เกิดขึ้นครับ การช่วยเหลือสังคม การตอบแทนสังคม ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ